ละ เอาช่วยนับหน่อยห้าห้าละ
อุ้ย ดึงหนักมาก
โอ้ ใช้ได้เลยครับ ทั้งหัวไหล่ทั้งกล้ามท้อง โอ้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ เส้นขึ้นหมดเลย เส้นขึ้น โอ้ โอ้เจ็บ จะถึงหรือเปล่าอ่ะสิบอ่ะ จะถึงไหมครับ ใช้ได้ โอ้ โอ้ เหงื่อเข้าตาแล้ว โอ้โห ไม่ธรรมดา คนที่เขาเล่นได้เป็นร้อยนี่ต้องแบบยกโป้ให้เลยนะครับโอ้โห วันแรกยี่สิบรอบนี่ผมก็เต็มคืนแล้ว เอา จะไหวไหม กลับมาที่ โอ้โห
ไปนอนเก็บกระดูกเทียม
โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ เอาอีกเอาอีกรอบนึง จะเอาอย่างที่ตั้งใจไว้ว่าสิบ แต่ว่าเหงื่อนี่ไหลเข้าตาแล้วตอนนี้ ต้องเก่งหน้าท้องสุดๆเลยครับ กลับมาดิ กลับมา กลับมาดิ โอ้มันจะไม่กลับมาดิ โอ้ย มันจะไม่กลับมาดิ โอ้ย ตอนสุดท้ายมันจะดึงไม่กลับดิครับเพื่อนๆโอ้
คืนนี้พอดีเลย
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ยขอบคุณครับ โอ้ เหงื่อเข้าตาเดี๋ยวแสบตา เปียกหมดเลยครับตามแขนนี่เปียกหมดเลย โอ้ใช้ได้จริงๆโอ้โหแน่นอนแน่นอน ต้องยอมรับเลยคนที่เขาเล่นประจำที่เขาทำได้เป็นร้อยเนาะเป็นร้อยเป็นห้าสิบครั้งนี่โอ้ ใช้ได้ครับ โอ้สุดยอดครับที่นับให้ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวเรามา ดัมเบลดัมเบลเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเราผมไปเอาดัมเบล งั้นมาหาเรื่องเดียว มันมีดัมเบล อ่ะ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่กิโล
มีทางว่างแล้ว
อ่ะ เรามาเริ่มกันที่ดัมเบลนะครับมาต่อที่ดัมเบล อ่ะเพื่อนๆทายซิว่าได้เท่าไหร่ อ่ะช่วยนับหน่อยนะครับ ผมตั้งใจว่าให้ ข้างละสิบ นะครับในวันแรกผมว่าข้างละสิบมาลุ้นกันว่าจะถึงไหม นะครับ ก็น่าจะประมาณที่ใกล้เคียงกับสิบห้าโลหรือเปล่า สิบห้าหรือยี่สิบ เขาเขียนไว้ตรงไหนหนอ มาหาตัวนี้เท่าไรโลครับ ตัวตัวน้ำเรือตัวนี้เท่าไรโล แปดแปดจุดแปด โอ้แปดจุดแปด ตัวนี้แปดจุดแปดกิโลนะครับไปชั่งดูแล้วแปดจุดแปดกิโลนะครับ คุณปุ้ยฝ้ายคุณปุ้ยฝ้ายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มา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 ลุ้นกันคุณปุ้ยฝ้าย